รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีพร้อมคณาจารย์และบุคลากรให้การต้อนรับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีนะครับในการเข้าเยี่ยมชมพระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครับ บ่ายวันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีพร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาเยี่ยมชมพระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีหลังจากการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่จังหวัดตราด โดยมีศาสตราจารย์ดร.ธรรมศักดิ์ พงษ์พิชยามาศรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีให้การต้อนรับ สำหรับการมาเยือนชมพระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีในครั้งนี้ได้มีการประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรเพื่อเสนอแนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการศึกษา โดยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรียังได้กล่าวในที่ประชุมว่าได้เดินทางผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีหลายครั้ง และได้ทราบถึงความเป็นมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นอย่างดีแต่ไม่เคยมีโอกาสเข้าเยี่ยมชมภายในพระตำหนัก ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ได้มาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยในวันนี้ และในที่ประชุมท่านยังได้กล่าวเสริมและให้ความสนใจในคณะอัญมณีศาสตร์และประยุกต์ศิลป์เป็นอย่างมาก โดยเป็นคณะที่มีจุดเด่นเฉพาะตัวของมหาวิทยาลัยและถือเป็นฐานทางเศรษฐกิจหลักของจันทบุรีมีภูมิปัญญาและดำเนินการต่างๆได้อย่างต่อเนื่องและเป็นงานชิ้นเอกของมหาวิทยาลัยอีกด้วย หลังจากนั้นองคมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางเข้าสักการะสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีและได้เข้าชมภายในพระตำหนักใหญ่หรือตำหนักเทาซึ่งทรงใช้เป็นที่ประทับส่วนพระองค์และใช้รับรองแขก โดยพระตำหนักใหญ่เป็นลักษณะบ้านชั้นครึ่งครึ่งตึกครึ่งไม้อาคารทาด้วยสีเทาส่วนที่เป็นไม้ใช้ไม้สัก จากสวนส่วนพระองค์ที่เชียงใหม่ ในการมาเยือนขององคมนตรีในครั้งนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ผมถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มาเยี่ยมที่นี่นะครับ ผมเองผ่าน หลายครั้งมากๆเพราะว่า เคยทำงานในท้องที่ บริเวณนี้อยู่ด้วย แล้วก็ได้ทราบถึงความเป็นมา ในเบื้องต้นอยู่บ้างแต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาส เข้ามาเยี่ยมชม ภายในของมหาวิทยาลัยเลย นั่นก็เป็นส่วนที่ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดียิ่งของผม ที่ได้เข้ามาในวันนี้ คณะ ที่ผม ฟังแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างยิ่งก็คือคณะอัญมณีศาสตร์นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็น จุดเด่นเฉพาะตัว ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อย่างไรก็ตาม ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะเรียกว่า ใหม่สำหรับที่อื่น แต่ว่าก็คงเป็นเรื่องที่ คนเมืองจันทร์ มีความเชี่ยวชาญ มีความรู้แล้วก็ได้ดำเนินการต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็เป็นส่วนที่ถือว่า เป็น งานชิ้นเอก ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่ ได้มีคณะอัญมณีศาสตร์ขึ้นมา